สรุปก็คือขนมที่ซื้อมาก็คือกินไปหมดเลย อันหนึ่ง90กิโลแคล อีกอัน80กิโลแคลแม่ หิวข้าวมากินขนมทำไม ซื้อข้าวเย็นมาละ ฉันผู้ซึ่งพยายามจำกัดโซเดียมในวันนี้ เมื่อเช้า กินเย็นตาโฟไป แล้วก็กินขนมไปอีก2ห่อ ห่อหนึ่งโซเดียม90ไหมอีกห่อโซเดียม180เนาะเพราะมันเป็นรสชีส แล้วก็ อ่ะ ก็จะมีข้าวเย็นนะ เดี๋ยวกินอะไรมาดู ข้าวเย็นก็คือกินเป็นสลัดเนาะ สลัดหมูย่างอะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ยก็โซเดียม720มิลลิกรัมน่าจะอยู่ที่ตัวน้ำจิ้มนั่นแหละ720มิลลิกรัมนะจ๊ะ ก็มีข้าวเหนียวหมูปิ้งเดี๋ยวสิ โซเดียมอยู่ที่400มิลลิกรัมนะจ๊ะ <laughs> จานอะไรมา อ่ะ โฉมหน้าของอาหารโซเดียมเท่าไหร่นะ400ไหม400มิลลิกรัม